สวัสดีครับพี่น้องป้องไปครับมื้อนี้มากินวีทีแหนมเนืองครับ เป็นร้านอาหารเวียดนามที่ ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ใหญ่ที่สุดในโลกโอ้โหแต่กินบ่ครับตากบ่ครับ
ยังกับไหว้ไหว้เจ้าเลย
โอ้นี่ครับน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มครับอืม นี่ คนเสิร์ฟก็หน้าตาดีครับ ว้าวคนกินก็หล่อคนกินก็สวยครับ นี่ครับแหนมเนืองครับ ฝากก่อนฝากใครคิดทอดคิดถึงเนอะ ว้าว
ไม่ใช่เพราะตรงนี้มันสี่
เอาโชค เป็นไงครับเอาโชคเคยมากินบอยบ่ครับร้านเนี่ย
บอครับ
แล้วมาเคยมากินบ่
เดี๋ยวให้
บ่ครับ อ่า
แกแต่ฉัน
มันเป็นก้อนอะไรโคโลคิเล่เนี่ย
โอ้โห
โคโลคิเล่เลยเนี่ย
ได้ได้ได้มาฉันไม่นั่งนั่งนั้นก็ได้แก
โอ้ เราสั่งอะไรกันบ้างวันนี้โอ้โหถ่ายรูปกันใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
ได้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 เดี๋ยว
วีทีแหนมเนืองร้านที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับคุณผู้ชม อุดรธานีครับ วันนี้มาชิมกัน นะครับ
กำลังขึ้นไปหาตอนค่าไรอยู่เลย มางานไอ้นี่มัน มางานแต่ง